มุ่งหน้าไปที่วัดโชค เราจะไปนำดิน7ป่าช้าหรือว่า7วัด สำหรับ วัน นี้คือเป็นวันที่เราต้องเอาดินให้ครบ7วัด
วันนี้เลิกคมประสิทธิ์3ดาว
เริ่มพรหมประสิทธิ์3ดาววันนี้มากับอาจารย์หนู ผู้ที่ทำพิธีพลีกรรมปัดพลี กรรมนำดิน7ป่าช้าเดี๋ยว เป็นเวลาที่เราต้องรวบรวมมวลสารกับการที่จะสร้างพระนี่เราก็มาถึงวัดโชคแล้วก็จะมี
นะครับตอนนี้เราถึงวัดแรกนะครับคือวัดโชคนะครับอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ เราจะมาพลีกรรมขอดิน ที่ป่าช้ากันนะครับเพื่อไปสร้างพระนะครับ
เดี๋ยวเราก่อนอื่นเราก็ต้องไป
นี่นะครับวัดโชค
หาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาส
เนี่ยครับ เนี่ยพระ
นมัสการครับ วันนี้เราก็มาตรงนี้ก็มีโบสถ์มหาอุด นี่ก็โบสถ์มหาอุด ทำพิธีขอดินที่นี่ก่อน ซึ่งจะเป็นดินอีกวัดหนึ่งซึ่งเราก็จะนำไปเอา
นี่ไงภาษา
กาเมจะรูเปกิริสิขลตะเตจันตาลิเกวิมาเน ทีเปรเตสัตตาลิงทะเลวโนคาละเนเกหาวตามุเก ภุมาจะยันตุเทวาจลตลาวิสเมยะสันทะปนาคาติทันชาโสติเก ยังมุนวรจันดังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมาสวนกาโลอะยัมภะทัน ตา ธรรมาสวนกาโลอะยัมภะทันตา ธรรมาสวนกาโลอะยัมภะทันตา
นี่ต้นสาระ ต้นไม้
ว่าที่พระพุทธเจ้าพระพูด
ใช่
บอกพระพูดสาระเนี่ย
เอานี่ เอาตามในโคนสาระนี่แหละเป็นมงคลที่ดีด้วย ขอดินจากใต้โคน
ป่าช้ากันแล้วบริเวณนี้
ไม่รู้จะกี่รุ่นกี่รุ่นแล้ว นี่เราก็เอาดินวัดแรก ก็สำหรับที่นี่
วัดโชคครับ
วัดโชคอาจารย์หนูก็เป็นผู้ทำพิธีพลีกรรมนำดิน แล้วเราไปต่ออีกวัด
ครับ
ต่อไปเราวัดไหนวัด
วัดมณีโชติ
มณีโชติ ที่เรามาถึงอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัด ที่เรามานำเอาดินเจ็ดป่าช้าก็คือวัดโชคนั่นพระหลวงพ่อ
วัด
แต่เราก็จะเข้าตรงไหนเท่านั้นแหละ
เนี่ยจอดรถนี่เดินได้ปะ
เดินได้
เป็นอีกวัดหนึ่งที่เรากำลังจะมานะครับคือ วัดมณีโชตินะครับ
ตอนนี้
มีทางเข้าหลังวัดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหา เจ้าวาด
เจ้าวาด
เพื่อขอดินนะครับ นี่ครับ
เมื่อกี้เห็นหลวงพ่อท่าน
นี่ครับ
ลงได้ไหมไม่เสี่ยง
นี่ลงสายนี้ครับอาจารย์เราไปจอดลานปูนนะ
ลานปูนคงไม่เสี่ยงมั้ง
หลวงพ่อเดินจงกรมอยู่
ไม่เป็นตัวหมีใช่ไหม นี่แม้แต่มะพร้าวที่นี่ก็ยังไม่มีกลางหาวเลย นี่เราก็มาทำพิธีพลีกรรม นำเอาดินอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นป่าช้า ตอนนี้เราก็มา เป็นเวลาค่อนข้างจะเย็น คือต้นไม้ต้นใหญ่ เดี๋ยวอาจารย์หนูผู้อยู่ทำพิธี นี่เรามาที่ป่าช้านี้ อาจารย์หนูจะทำพิธี พลีกรรม ไปร่วมทุนสร้างโบสถ์สร้างวิหารทานร่วมกัน ขอ เทวดา เจ้าป่าเจ้าเขาหรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณถิ่นดินแดนแห่งนี้ ขออนุญาต ให้เรานำเอาดิน ซึ่งเป็นวัตถุที่มีฤทธิ์วัตถุที่ศักดิ์สิทธิ์ไปเป็นมวลสารเพื่อกับการสร้างพระผงในครั้งนี้ เพราะว่า เราจะได้เอาไปทำเป็นทุนสร้างบุญด้วยกันขอทุกท่านที่ มีจิตอนุโมทนาสาธุด้วยกัน กุศลผลบุญครั้งนี้นั้นขอให้ส่งผลทุกท่านด้วย อาจารย์หนูกำลังเข้าไปอยู่ในใต้
จากของนี้นะครับ
ขุมเมรุเพื่อจะไป หา
นี่คือเผาเนี่ยน้ำเหลืองเยิ้มเลยอาจารย์ นี่ครับเยิ้มมากเลยครับในนี้ เนี่ยอาจารย์ลองกล้องมาดิ
แสดงซึ่ง
เนี่ยผมส่งกล้องมาให้ดู
เผาไป
เนี่ยครับ ดูข้างในเนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับเนี่ย นี่คือที่ว่า เวลากระดูกหล่นลงมาเวลาเผาศพเนี่ยคือราง เนี่ยครับอาจารย์ ไม่มีตะปู
อันนั้นคืออะไรอาจารย์หนู คืออะไร
ไม่รู้คือเลขอะไรครับ แต่ไม่ใช่ตะปูนะ
อืม
ไปแล้วออกจากตรงนี้ดีกว่า
อืม
อาจารย์ นี่นะครับ เราเจอกองเถ้ากระดูกนะครับ เราน่าจะได้ตะปูนะครับที่นี่ นี่โอ้โหมีทั้งตะปูทั้งลวด ใช่ครับ นี่กองเถ้ากระดูกครับ คือเขาจะขุดออกมาจากข้างในเนอะที่เราไปดูตอนแรกอะ่ะ เพื่อเอามาไว้ตรงเนี้ย เนี่ย ครับตะปูเราจะเก็บไว้
เป็นมวลสารก็คือเถ้ากระดูก
ใช่ เนี่ยครับ มีตะปูด้วยอะไรด้วยเห็นไหมอาจารย์ ตะปูตั้งหลายดอก เนี่ยแค่นี้พอแล้วครับเนี่ย นี่โอ้โห นี่ครับ ฝาโลง มือจับฝาที่อยู่ เลื่อนลง นี่เราได้ไปนะครับ นี่ครับจะไปสร้างพระขุนแผน3พิมพ์นะครับมีขุนแผน โปรดเศรษฐีขุนแผนโปรดเทวดาขุนแผน ปราบมารนะครับเดี๋ยวเราไปตาม กันนะครับของวัดป่าพุทธารามถ้ำสตินะครับ มาวัดมณีโชติวันนี้ไม่เสียหายนะครับ ก็ถือว่าได้คุ้มมากนะครับ
คือเรา กำลังจะออกจากวัดมณีโชติ
นี่ครับ
ซึ่งบรรยากาศก็ดูแล้วก็ ไม่รู้ว่าวัดนี้จะขลังขนาดไหน นี้เรามา อีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่6ครับ
นี่ป่ะนี่เดี๋ยวซ้าย
เรามาเข้า
นี่ครับไป
ที่วัดโพไพโรจน์
นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ เราก็จะมาถึงวัดโพไพโรจน์แล้วนะครับ
ซึ่งเป็นวัดที่6ซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อีกวัดหนึ่งซึ่งจะมีพระหลวงพ่อสุโขทัยซึ่งเป็นพระองค์ใหญ่ เราจะมาขออนุญาตพระอาจารย์พอดีจากวัดถ้ำสติ
จากวัดถ้ำสติ
ครับ พอดีหลวงพ่อท่านจะสร้างพระผงขุนแผนก็เลย ให้พวกผมเนี่ยมาขอดินเพื่อไปเป็นมวลสาร
ขอดิน
ดินป่าช้าดินวัด
ได้
ก็เลยมาขออนุญาตนี้เราก็มาวัดที่6ก็มา ที่หลวงพ่อสุโขทัยซึ่งเป็น พระ อีกองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระ ที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่เราก็มาเอาดินเจ็ดป่าช้า หรือว่าอยู่ตำแหน่งนี้ ที่วัดโพไพโรจน์เรา นี่คือเป็นป่าช้าของวัดใหญ่อีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่ ศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดที่มีฤทธิ์ มีอานุภาพความขลัง เราก็ทำพิธีพลีกรรมนำจุดนี้เลย เดี๋ยวจุด
สักขีกาเมจะลูเปคิลิสิขลาตาเตจันตาลิเควิมาเน ทีเปละเทจะคาเมตลุวนาคาหาเนเคหะวัตุมหิเคเต นี่นะครับเรากำลังเดินทางไปวัดคงคารามนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่7เลยนะครับครบแล้วนะครับดิน7ป่าช้าของเรา วัดแรกก็คือวัดประเสริฐรังสรรค์วัดที่1วัดที่2ก็คือวัดตึกลาดฮิรันแล้วก็มาวัดจอมปราสาท แล้วก็มาวัดโชค วัดโชคเสร็จก็วัดมณีโชติวัดโพไพโรจน์แล้วก็วัดสุดท้ายที่เรากำลังจะเดินทางไปคือวัดคงคารามนะครับ
ข้ามมาฝั่งป่าช้า เรามาวัดแล้วเราก็ข้ามมา ตรงฝั่งที่ป่าช้า เห็นบอกว่าเจ้าวาด ท่านอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราจะรู้ว่า เข้าไปจุดไหน
เลี้ยวขวานี่แหละ เลี้ยวขวาอาจารย์
จะจำวัดหรือยังท่านนี้
เลี้ยวขวา วัดพระเปิดมอง เลี้ยวขวาเนี่ยข้างหน้ามีสาย
หลวงพ่อ
นี่ข้างในนี่ มีไฟอยู่นู่น นี่ทางเข้า เดี๋ยว ทางเข้าข้างไหนวะ นี่แหละจานขวามือเนี่ย ฉายไฟไว้ จอดเดินกันไหม
จอดเดินดีกว่า นี่เรามาป่าช้าที่วัดคงคาราม นี่เราก็มา โอ้ รถเข้าไม่ได้ก็จอดไว้นี่ โอ้โหมาวัดนี้ก็ค่อนข้างจะขลังมากเลยเนี่ยกลางคืนต้องใช้ไฟส่อง โอ้โหหิ่งห้อย
กล้องจะเห็นไหมเนี่ยอาจารย์
นะไม่เป็นไร ดูหิ่งห้อยดิ ใครอยากดูหิ่งห้อยชมหิ่งห้อยมาที่นี่เลยวิบวับวิบวับ
ปกติไม่เคยมีใครมาไงตอนกลางคืน
อ๋อ พอดีไปเอามาครบ6 วัดแล้วครับหลวงพ่อ
แล้วคุณชื่อนี้ชื่อไอ้ห้องทีนะ
พอดีไปเอามาครบ6 วัดแล้วเหลือวัดสุดท้ายก็เลยมามืดหน่อยกราบนมัสการหลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าว่าท่านก็นั่งกรรมฐานกับ ในป่าช้าจุดนี้ นี่ลูกเทวดารู้สึกว่ามาที่นี่ดีนะอาจารย์หนู
สวัสดีครับพบกับผมจารหนูนะครับ วันนี้เป็นภารกิจของเราในการเอาดิน7ป่าช้าก็เสร็จสิ้นนะครับที่วัดคงคารามนะครับเราได้ทั้งหมด7วัดนะครับวัดที่1ก็คือวัดประเสริฐราชรังสรรค์ วัดที่2ก็คือวัดตึกราชหิรัญวัดที่3ก็คือวัดจอมปราสาทวัดที่4ก็คือวัดโชควัดที่5ก็คือวัดมณีโชติวัดที่6ก็คือวัดโพไพโรจน์และวัดที่7วัดคงคารามนะครับ
ซึ่งเป็นป่าช้าที่
เราจะ นำดินเนี้ยไปให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุรินทร์รัตนโชโตนะครับท่านจะสร้างพระขุนแผนนะครับมีทั้งหมด3พิมพ์นะครับคือขุนแผนโปรดเทวดาขุนแผนโปรดเศรษฐีขุนแผนปราบมารนะครับก็จะมีมวลสารดิน7ป่าช้ามีมวลสารมากมายครับหน้ามีติดตัวไว้บูชานะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะแจกในงานกฐินของปี 2565 ในเดือนพฤศจิกาที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวงั้นผมลาก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ